ก็ขอสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมก็วันนี้อยู่ผม Focus นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผม Minecraft มีอัปเดตอีกแล้วนะครับผมเป็น Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดห้าสิบเอ็ด อัปเดตนะครับผมก็สำหรับ Minecraft เวอร์ชันนี้จะ มีอะไรครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่ามันมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมก็สำหรับ Minecraft เวอร์ชันนี้นะครับผมก็จะไม่มีอะไรอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมเลยนะครับผมก็จะเป็นการ แก้บั๊กซะส่วนใหญ่นะครับผมจะไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็ของทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะครับผมทุกคนนี่เลยนะก็เหมือนเดิมนะครับผมทุกคนก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผมส่วนเรื่องพวก เออแสงเงา shader ก็ยังไม่ได้อัปเดตเข้ามาเลยนะครับผมมันมีแต่เวอร์ชัน preview ที่ให้เราเล่นนะครับผม ก็ผมไม่รู้ว่าตัวเกมแท้มันจะมาตอนไหนนะผมก็ยังอยากรอเล่นอยู่นะครับผมทุกคน โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ผมด้วยเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ see you again next time ครับผมไว้เจอกันนะครับผมทุกคน บ๊ายบายครับ